ตองผมไม่ได้เล่นเลย
ในเนี่ยก็แบบวันนั้นยิงไม่ตายว่ะ
<laughs> ไปยิงอยู่ไหนกันวะ
มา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 เข้าไหนมา
กดแล้ว
บอกถามก็ไม่ถามเมื่อกี้
ตอนเขาถามก็ไม่ตอบ
ไม่บอกเองอะถามมันหกหกไหม
เออเจ๊มันเพิ่งพูดกูก็รออยู่ไอเบลมอสมึงมีล็อกคอ
อ๋อ กลางตัว
ก็เละกลางตัวนี้
เฮ้ยกลางเข้าไปล่างกลางเข้าไปล่าง ตายแล้ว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 
อ๋อเซนแน่เลยใช่ไหม
เดี๋ยว
แต่ตามโหอะไร
ยาวมาแล้วแยกแล้ววัยรุ่น โอ๊ยหน้าหน้ายิงหน้ายิงตัวหน้ายิง
ขออมหลังแป๊บไอ้มอสอยู่ไหน
ดูยาว
โอ้โหแล้วผมจะออมมาหา
วาง
มันไม่ขึ้นรูปูวะ
มันลูกถูกมันหล่อๆเลยลูก สวยน้องชาย
อุตส่าห์เม็ดแรกให้ยิงยิงไม่โดนให้มันหันมานะมันไม่ยอมหัน
ไม่มันเอาแก๊สน้ำตามาสามสามลูกเลยด้วยสามลูกเลยเมื่อกี้ไอ้แม่ไปปาใส่กู
เฮ้ยกลางเยอะกลางเยอะกลาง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 เข้า
เยอะเลยเหรอ
ใช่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  ผมว่ามันกลับไปแล้วว่ะตายตัวนึง กลางเยอะนะกลางเข้าแล้ว อยู่รูปปั้นสองตัว
เหลือตัวเดียวรูปปั้นแล้วก็บนหนึ่ง
ตัวท้าย กลาง ยาวสี่ ยาวตายตัวนึง ยาวตาย สุดท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันหันปืนให้มองกูแล้วเมื่อกี้
มันรู้อะ ว่าไงจ้าสุดหล่อ
ยาวเยอะปะเสียง
ยังไม่เจอ
กลางก็โล่ง มันเล่นช้าเอาวินแรกว่ะ
อืมไว้บน จะสแนปสแนปเอาผมอยู่นะ
ผมว่ามันเล่นช้ากะเอาหนึ่งวิน
ระวังกลางชิดนะ
แบบซ้ายบนนะสำคัญนะ
มิ้นอยู่เคาน์เตอร์เลยก็ได้นะ
นั่งซูมอยู่ป้ายวะ
ควรเข้าไหนอะ
เขาแบบ
ยังไม่มา
ไว้ล่างนะ
อ๋อใช่เหรอ
กลางตายตัวหนึ่ง
ไปบนตัวนึง
กลาง เฮ้ยตกกลาง
อยู่ไหนมอส
กลางกลาง ไม่ไม่ไม่ พี่มิ้นยิงผมตกใจนึกว่ามันมาแล้ว
กลางไปยาว
เฮ้ยบีเข้าไปลูก
ยาก ปีแล้ว
บีเยอะปะ
เจ๊ล่าสุด โอเค ได้ยิงไม่โดน
ตอนนี้อยู่วายบนล่าสุด
เหลือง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 
โอเคโอเค
ไหน
เอาไปถึงนู่นแล้ววะ
เอ้า <laughs> มันไวไวจังวะ
เลี้ยงหัวด้วย
เอาคนละตัว
ไอ้มอสวิ่งมายิงแม่งไอ้เหี้ย
All right, let's move out.
กำลังยักหน้าแล้วด้วยไอ้เหี้ยยังไม่หมด
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ต้องโทษเลยยักหน้านะ กลางโลกนะเฮ้ยอยากเข้าโอ้โห แก๊สเต็มเลย
กลางกำลังไปนะ
เยอะเยอะเยอะ
เอ้ยวายบนมี ตายแล้ว
โอ้โหเยอะว่ะ ที่วางสองนะ
อย่างทานกูตบตัวเดียวพอ
Bomb has been planted.
อ่า
ตัวท้ายอยู่ในในลูกในลูกความไม่
อ่าเขา ชั้นเนียนอะ ไม่ใช่ตรงนี้นะชั้นเนียนข้างหลังอะ ไปตรงนั้นแหละ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทางนั้นแหละ ซ้ายมืออีกนิดนึงอีกนิดนึงเดะ
มันไม่อยู่แล้วเปล่า
อยู่ นี่สวย
เออห้าศูนย์ ยึดติดเราทั้งทีมเลยสิทีมนั้น
Bomb defused. Blue team win.
อย่าว่าแต่เขากูก็ติดลบ